วันนี้นะคะเราจะมาดู reaction อี พีสอง
สอ ง ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าจริงๆเราอ่านดูคอมเมนต์แล้วก็อยากดูว่าแบบเฮ้ย อี พี สอง มันจะเป็นอะไรยังไง
ใช
แล้วก็มี spoil เอาไว้ว่า
่
อี พี สอง เนี่ยเราแต่งงานนะเราก็จะถูกส่งเข้าเรือนห้อเรือนเรือนเรือนห้อ
เรือนหอ
โอเค
<laughs> ก็อยากจะรู้ว่าคืนแห่งการเข้าเรือนหอเนี่ยจะเป็นยังไง มา เริ่มเลยไหม
เราไปดูกันเลย
อ๋ออันนี้คืออันเก่าอันเก่าแบบความเดิมตอนที่แล้ว
เร็วไปวะ
ความเดิมตอนที่แล้ว
ตอนที่แล้วโอ้โห
หมาเด็กก็มีหัวใจนะคืนนี้ต้องสำเร็จ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เอ้ย เอ้ย อันนี้คือพี่ๆแบบในออฟฟิศ
พี่หงพี่หงกับพี่จี
อ๋อบอสสั่งให้เข็มออกแบบชุดโต๊ะรับแขกค่ะ
โดนแน่เลยอะซีนเนี้ย
เอาโซรับน้องใหม่
โคตรจะจังหวะซีรีส์
<laughs> รับน้องใหม่
จะโซะมาก
น้องเขาแบบนี้ได้ไง
พี่หงดูหน้าพี่หงอะ
คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไปประชุมค่ะ
เบิดคำสิเวา
พังหมด
แค่นี้เองเหรอจอย อุ้ยสงสารอ่ะ
โถ่คิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายไม่มีทาง
เออ
เออนักสู้
มาเด้ มาเด้ มาเด
นักสู้เขาไม่ยอมแค่นี้เราซาแค่นี้มันจีบจีบ
้
เฮ้ยคิดว่าให้ฉันเริ่มใหม่ ฉันจะอัปเกรดงานเพื่อให้ต่างหาก
เออ เห็นไหมล่ะ ไม่มีกำลังใจเลยอ่ะ
โอ้โห คนอะไร ใจร้ายชะมัดเลย
เออ จะเริ่มทำเป็นหมาเด็กเจ้าของสักวันจะได้ไหม อ่ะเอิมสักนิดละกันก่อนกลับบ้านอ่ะ
ทำอะไร เอ้ย
เอ้ย สักนิดละกันสักนิดละกัน
แอบดูเขา
ยิ้มอะไร <laughs>
อ่ะ
อื
อืม
มหวานเจี๊ยบ เอาไปหนึ่งหวานครับ
คุณลินยิ้มอะไรอ่ะ คุณลินยิ้มอะไร
ยิ้มตามตัวละคร
อ๋อ
ยิ้มตามตัวละคร
มีใจก็บอกมา อะ อะ อะ
อุ้ยฉันยิ้มอะไรเนี่ย
เออ ตอนนั้นพี่จูนคิดอะไรอยู่
ก็คิดเห็นเป็นหน้า enjoy เล่นตลกให้พี่ดูแล้วพี่ก็อมยิ้มแบบอืม
เอายังไงนะ
อืม อะไรอย่างนั้นไป
คือจะบอกว่าหน้าหนูตลก
ความน่ารักของแกไง
อ่ามันลอยมา
ความน่ารักความโก๊ะมันลอยมา
เพราะว่าพี่จูนเล่นกับ green screen ใช่ไหมตอนนั้นอ่ืม
ใช
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าให้เล่นตลกตอนนี้แล้วพี่จูนยิ้มแบบนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ตลกเหรอเล่นตลก
ให้เอนจอยเล่นตลกให้ดูหน่อยได้ไหม
หนูเล่นตลกไม่เป็นหนูสวยขนาดนี้ให้หนูเล่นตลก
เขินเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยทุกคนจะรู้ทันทีว่าจูนเขินละมือจะไปอยู่แบบ
เจ๋
คือไม่รู้จะเอามือไว้ตรงไหนอะนึกออกว่ามันก็แบบ ดูต่อเนาะ
เอารหัสอะไรอ่ะ อ๋อลืมสับ
มาเริ่ม เอางานมาส่งเอามาส่ง
ผ่านไม่ผ่าน
ฉันมันยังไม่อบอุ่นพอ โคตรโคตรจะใจร้ายเลยอะ
นั่นสิ ใช่ยอมรับด้วย
วิดวิว
ฉันไม่ได้เขินแต่แอบยิ้ม
ฉันไม่ได้เขิน
ฉันไม่ได้เขินแต่แอบยิ้มเนี่ยตอนนี้แอบยิ้ม
ไม่ได้นี่
สู้กันต่อสู้กันต่อเข็มจิลา
มาทำไม ไม่ชอบแล้วมาทำไม
แพรลินมาทำไมแพรนรินมาทำไม
แพนาลินมาทำไม ซื้อเลยซื้อเลยฉากนี้ซื้อ มือมือมือจะไปจับหัวเขาทำไม
ไม่ชอบแล้วยิ้มทำไมตอนนี้ไม่ชอบเขาแล้วยิ้มทำไม
มันสนุกดีอ่ะ
แกล้งหมาเด็กมันสนุกใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเพลงน่ารักมากเลยอ่ะ
ร้องเลยนะ
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อยแต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันได้ชุ่มแข็งและเฝ้าคอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆ
เออ เฮ้ยเพลงน่ารักจะได้ร้องป่ะคะ
คิดแต่ไม่ถึง <laughs> คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
คิดคิดแต่ไม่ถึง
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
รู้ปะเนี่ยว่าเขาแกล้งหลับ เขารู้ว่าเธอจับหัว
หึ
เขินไงอุ้ยหอมอะ
มัน รู้ดีมากเออเออ
หมาเด็กมันร้ายหมาเด็กมันร้าย
ห้าทุ่มเข้าไปแล้วค่ะ เออ
ตอนนั้นง่วงจริง
เฮ้ยแต่ซีนนี้น่ารัก อันนี้เป็นซีนที่พี่ดูตอนที่ Enjoy ถ่ายแล้วพี่นั่งดูมอนิเตอร์กับข้างหลังกับพี่ชีวินใช
แม่ใช่ไหม แล้วง่วงจริง
่ แต่ซีนนี้น่ารัก <laughs> อันนี้หลอกหลอกหลอกเป็นไน
เพราะว่าเช้าอยู่
เออ แฟนต้องชอบมากแน่ๆ
ใช่
มั่นใจมาก แฟนต้องชอบมากแน่ๆ อ๋อ แล้วคุณขวัญรินเขาก็จะเดินมา เธอทำไมใครทำไมต้องมาห่วงขนาดนี้ด้วย ขวัญริน ไม่ชอบนะ <laughs>
เออสำคัญกว่าสุขภาพเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ eye contact คุณเปียโนเขา เล่นดีอ่ะ นางได้ eye contact ดี
นี่มันแบบซีนซีนวันแรกที่แบบมาเลย
อ
จำได้ว่าซีนืแรกเลยอะที่เจอใช่
มอ๋อที่เจอกัน
เห็นไหมข้าวเขายังไม่กินเลยเพราะเขาต้องเอางานไปส่งเธอ
เออ
ยิ้มแล้วหรือยังยิ้มแล้ว <laughs> ยิ้มแล้ว
เอนจอยมันเล่นน่ารักอ่ะ
อันน่ะ ยิ้มแล้ววันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง คุณลินฟินอะไรเหรอคะ
คุณฟินหลับคุณ คุณลินหลับตาทำไม วันนั้นที่หอมมาหอมจริงหรือเปล่า
พี่จูนเป็นคนที่ตัวหอมมากหอมแบบหอมจริงๆอะพอคือพี่จูนเปิดประตูมารู้เลยว่าใครมาเพราะพี่จูนเขาจะมีกลิ่นประจำตัวเขาแล้วก็แบบเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยพี่จูนเป็นคนที่ตัวหอมแบบหอมยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่สุดอะกลิ่นนั้นอะ อยากรู้แล้วสิกลิ่นอะไร
อืม <laughs> กลิ่นนั้นอ่ะ
แม้แต่หอมพี่จูนเป็นคนตัวหอมเพราะว่าพี่จูนเขาอาบน้ำหอมตลอดเวลาแต่เป็นน้ำหอมที่ไม่แบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าถ้าเป็นกลิ่นเนี้ยจะรู้เลยว่าพี่จูนมา
อ
อืมื ไปกันต่อค่ะ
ม เราเกิดอะไรขึ้นในลิฟต์
ไม่บอกต้องไปดูกันเองว่าเกิดอะไรขึ้น
ต้องไป
ติดตาม
imagination กันเอาเองนะคะ
เอาอย่างงี้ เรียกว่าแคปซีนนี้แล้วซูมดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันเออ
เออ ไปกันต่อ
พี่จูนตลกอะ
ไม่ได้เป็นห่วงเลยนะจริง
แล้วมานั่งข้างๆอ่า
ๆอ่าเสืออืม
เช็คอาการอีกเช็คอาการ ทำไมทำไม
<laughs> ช็อตนี้ตลกอ่ะ
ปิดปากปิดปากไปเลยกลัวโควิด
คือณจังหวะนั้นเราเราไม่รู้ไงว่าเราจะแบบเราไม่เคยต้องดูแลหรือว่า take care อะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายแบบ
อืม โดนให้เป็นคนรับอืม
เป็นผู้รับมากกว่า
นั่นแน
แน่
ไอ่หมาเด็กมันร้าย
คิเมนาโต นาจุนาโนกินาโนเฮนะ
พี่จะหยุดนะ มันจะเป็นบ้าเอานะ มันจะเป็นบ้าเอานะพี่จูน หนูแค่แค่ปากดีแต่คุณลินน่ะปากแข็ง
อ
นึกออกว่าเมื่อไหร่จะเลิกปากแข็งคะ
ื ม เอาล่ะ
เอ้ย
เอ้ย
นี่มันห้องคุณลินนี่คุณลินเปิดไฟนี่รอเลยเหรอคุณลินเปิดไฟรอเข็มศิลาเลยเหรอคะเนี่ย
มันคือแสงไฟประจำตัวอยู่แล้ว
อ๋อ อืม ควงแก้ววายเก่งเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ควงยังไงไม่ให้หกอ่ะพี่จูนเก่งนะ เลิกกันแล้วนะก่อนนะเต็งมาเจอเต็ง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 
ซีนนี้จูนกั้นขำยังไงวะจริงๆมันตลกมากเลยนะซีนเนี้ย อืมเออเออ อู้ เลยเหรอ
ยังแต่งงานแล้วคืนมันแต่งงานก่อนคือมันเนี่ยเข้าซีนแต่งงานแล้ว หมายถึงอะไรเก้าอี้
คือหมายถึงว่าวันนั้นเราไม่ไม่ได้แม้เห็นตัวเองใส่ชุดไทยอ่ะนึกออกป่ะแล้วมัน
แทบไม่ได้ส่องกระจกฮะ
จะไม่ได้ส่องกระจกเลย สวยอ่ะ
เออมุกนี้เขายังเล่นกันอีกเหรอเนี่ยคุณลิน
เออ อย่าลามปาม อย่ายิ้มก็แล้วกัน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อย่างนี้เลย
อืม
เอาล่ะ
เอ้ ย
สวยมาก
สวยอ่ะ เฮ้ยแต่ตอนนั้นที่เราถ่ายแบบเห็นเป็นดูจอที่กับพี่ตากล้องเห็นเป็นมืดๆเนาะพอแบบเป็นของจริงคือสวยมาก
สวยมากใช่
ทำไมคุณลินทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ วันแต่งงานเขาต้องทำหน้าน่ารักน่ารักนะคะไหนทำท่าน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหม แล้วทำไมวันแต่งงานคุณลินไม่ทำหน้าแบบนี้ล่ะคะ
แพรนรินเนาะตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
<laughs> ฉันเกลียดซีนนี้มาก
ถามจริงพี่จุนอ่านออกปะ
เขาคิดยังไงอ่านออก
อะไรมึงเตงออกปะ
เพราะเราเป็นคนเขียนเองไง
อ๋อ
อ่ามาละ
หนึ่งตัวดี
แฟนเก่ามาละ
หนึ่งตัวดี คุณลินอ่ะ ไม่สนใจเข็มเลยนะ
มีสงสารอ่ะ
แล้วทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เอออันนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยว แต่พี่จูนน่ารักนะใส่แว่นเหมือนตอนที่หนูเจอพี่จูนแรกๆเลยจำได้ปะเออทรง้นี้เลยอะสมัยตอนสตรอเบอรี่อะพี่จูนใส่แว่นทรงนี้เลย
แก แว่นฉันน่ารักมาก ใช่ฉันใส่แว่นทรงนี อืม กลมๆ
<laughs> แล้วพี่ชินเดินไล่พี่จูนออกมา flashback
เออแบนแบน
flashback ในสมัยนั้น คิมิโนโตะอะ ตึงอันนี้ก็เป็นซีนที่เพิ่มจากนิยายเป็นซีนที่เพิ่มเพราะว่าจะได้ขยายแบบตัวเข็มจีรากับคุณลิน เนี่ยแหละคือแบบเออที่เขาแบบเข็มรักคุณลินเพราะสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไอดอลแบบเฮ้ยคุณลินช่วยเราคุยกับพ่อให้ได้จริงๆหรออะไรแล้วมันก็เป็นความใฝ่ฝันตอนแบบ
อืม อืม
เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือเรื่องที่แบบเข็มจีราคือทัดใจคุณลินมากๆแบบ
แฮ่
<laughs> แล้วรู้สึกดีกับคุณลินมากๆส่วนงานแต่งแต่ว่าบอกเลยนะพี่จุนอะร้องไห้เก่งมากทุกคนคือมันหลายเทคหลายเทคเพราะว่ามันหลายมุมด้วยอะไรเงี้ยมีกว้างมีแคบมีรับพี่จูนรับเอนจอยอะไรเงี้ยคือพี่จูนแบบ
อืม
อารมณ์แบบ เทคแรกยังไงอะ เทคต่อต่อไป
ไม่มีน้ำตา
แบบ ตาแห้งแอะบ้าไม่ใช่
<laughs> โอเค
ก็แบบก็ยังแบบเออยังคีปความรู้สึกแบบไว้ได้ตลอดต้องชื่นชมพี่จูนจริงๆว่าซีนนี้พี่จูนเก่งมากๆค่ะ
ส่วนการแต่งงานก็คืออย่างที่เห็นในภาพเลยว่าเราไม่ได้เต็มใจที่จะแต่งงานแล้วก็ ดันมีแฟนเก่ามาอีก เหมือนว่าซีนเนี้ยเป็นซีนเปิดตัวพระพายเลยนะ
แล้วคุณรินชวนพระพายมาทำไมคะ
เราชวนเขามาเพราะว่าเขาจะได้เสียดายในตัวของแพรนลินแต่สุดท้าย ฉันน่ะสิฉันน่ะสิที่เป็นคนแพ้ เออ
อืมไปกันต่อ
ไปกันต่อ
Yes จูบเลยจูบเลยจูบเลยจูบ
อุ้ยน้ำตาไหลพรึกออกมาอย่างนี้เลย
จูบทางทางที่น้ำตาคือแบบยังไหลอยู่เลยอะ
เฮ้ยแกสงสารฉันปะ
สงสารตัวเอง
<laughs>
สงสารตัวเอง แล้วเขา ยังถ้าสมมติเขาพระพายได้ดอกไม้ก็คือพระพายแต่งงานต่อ จะยิ่งเสียใจกว่าเดิมปะ คุณลินเขาจะยิ่งเสียใจกว่าเดิม
จริง
ไปไหนไปไหนไปไหนคุณพายอ๋อ ใครได้
อ้าวเฮ้ยพายพายพายหายไปไหนพาย พายหายไปแล้ว โอ้ย
ยินดีด้วยนะคะโห เมื่อกี้ก็มายินดีแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
จบแล้ว อี พีสาม
เฮ้ ย คืออะไร อยากเห็นอยากดูต่อ อี พี สามเลยอ่ะ
คือแบบตัดจนอยากจะสคิปไปแบบต่ออีกสามสี่ห้าถึงสิบเลยอะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย อี พี สอง
มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะจาก อี พี หนึ่ง
อืม
เออเพราะว่ามัน มีการแต่งงานกันแล้วแล้วก็จะมาดูต่อว่า มุกต่อไปที่เข็มจีราจะใช้ตื้อเราอ่ะมันคือมุกไหนต่อวะ
การบ้านการบ้าน
นึกออกปะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเข็มจีราจะส่งการบ้านคุณรินแบบ ต่อเนื่องและนับจากนี้นับจากนี้ทุกคนจะได้เห็นใช
ใช่หรอใช่หรอ
่
สิ่งที่เราชอบใน อี พี นี้คือ
นี่ชอบซีนแต่งงานนะคะ แบบมันมันเป็นซีนที่แบบเออได้เห็นอะไรจากคุณลินได้ได้ประคองเขาดีกว่าหมายถึงว่าชอบตรงที่แบบเออไม่ไม่อยากให้เขาจะต้องแบบ ทำอะไรเออกระเลอเพราะหนึ่งเขาก็แบบเป็นซี อี โอ หมื่นล้านถ้าแฟนเก่ามาตอกย้ำขนาดเนี้ยอยากจะบอกคุณลินเหมือนกันนะคะว่าแฟนที่ดีคือแฟนใหม่ค่ะ
เออ
ว้าว
จูนล่ะ
จูนซีนที่ประทับใจขอเป็นซีนเดียวกันได้ไหมอะ ประทับใจเพราะว่า สำหรับจูนอะวันนั้นจูนโคตรจะต้องมีสติมากๆเพราะซีนเนี้ยเล่นยาก
อืม อืม
เพราะว่าพี่ชีเขาก็ไม่ได้ถ่ายแค่ take เดียวถูกไหมคือมันต้อง กล้องหนึ่งสองแล้วก็ต้องมีตอนที่พระพายเดินออกไปนู่นนี่นั่นอีกแล้วเหมือนเราต้องโฮอารมณ์ตรงนั้นเอาไว้อะค่ะแล้วก็พอมาดูจริงๆอะ เอนจอยก็เล่นดีมาก คือเอนจอยเป็นเข็มจีราต้องพยายามเตือนสติแพนลินว่าแบบคุณ คุณลินเราอยู่ในงานแต่งนะ
อืม
คุณลินมองเข็มก่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกมันรู้สึกว่ามันแบบ เคมีมันเข้ากันอะด้วยสายตาด้วยอะไรอารมณ์ต่างๆด้วยก็เลย
จริงๆก็ต้องขอบคุณ พี่ๆตัดต่อด้วยเพราะว่ามันก็จะมีแบบบางเหมือนมันเป็นซีนใหญ่มากค่ะวันนั้นเป็นซีนใหญ่แล้วก็ซีนยาวมากทั้ง dialogue เอย
อื ม ใช่ ใช่
blocking เอยแล้วก็มีแบบพี่ๆ
อื ม
ทุกคนแบบเยอะมากวันนั้นก็เราก็ตื่นเต้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นซีนที่แบบใหญ่แล้วต้องพูด dialogue แบบยาวมากอะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณพี่ตัดต่อด้วยที่แบบตัดให้ซีนนี้ออกมาแล้วมันแบบ มันมันถูกต้องแบบนี้จริงๆ
โอเค อ่ะแล้วตอนนี้เนาะก็ถึงเวลาที่เราจะได้ดู ตัวอย่างตอนต่อไป
จริงๆอยากดูแบบจนจบ เลย
รออดใจรอ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคอาจจะ
ให้ดูตัวอย่างตอนต่อไป
โอเคได้
เตรียมตัวนะ
ได้
หนึ่งสองสาม
อ๋อนี้แบบว่าที่ที่ไปเดทกันแล้วบอกว่าอันนี้แหละคือฮันนีมูนของเรา
เปิดตัวหมูแค
แล้วก็เปิดตัวคุณคิรี
ม ใช่เฮ้ย
เอาแล้วเหรอ
เมื่อกี้แค่ตัวอย่าง อี พี สามหรอ
เฮ้ยขนลุก
เปิดต่อเลยได้ไหมคะ ดูต่อเลยได้ไหม อี พี สาม
ไม่ได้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 ต้องลองเราก็ดูนะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะโอเคยังไงนะคะวันนี้ เป็นยังไงตัวอย่างตอนที่สามเป็นยังไงบ้าง
อยากดูแล้วอยาก
น่าติดตามมาก
อยากให้ถึงวันพฤหัสแล้วค่ะ อยากนอนแล้วตื่นถึงวันพฤหัสเลยค่ะ
เออ
อืม
อ่ะให้สาวๆสองคนฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักด้วยนะคะจริงๆอยากขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนๆที่ติดตามพวกเราตั้งแต่ตัว trailer มาแล้วก็มา อี พี หนึ่งอันนี้ อี พี สอง week หน้า อี พี สามแล้วเชื่อว่ามันโคตรจะเข้มข้นแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักนะคะ สามารถรับชมผ่านทาง WeTV นะคะ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มค่ะ
เราเจอกันวีคหน้านะคะ
เจอกัน
อีฮ่า